สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องKANNIKAจ้าบายทินทมบัณฑิตนะครับ ถึงกลางคืนแล้วผู้ชม เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน อีกประมาณ15 นาที1 ทุ่มนะครับท่านผู้ชม เอาเมื่อกี้โฟกัสกันไม่ได้ มืดหน่อยนึงครับ วิเชียรพืชผลครับทำงานจนเปิดไฟแล้วล่ะฮะ หลายๆทีมก็นั่งดูกันละ นี่คือมาตรฐานเลยครับ สุดสำเร็จครับของวิเชียรพืชผลทำไมทำงานออกเร็วกันจังเลย เอาเท่าแก่เราก็นั่งให้กำลังใจ ทั้งเท่าแก่น้อยเท่าแก่ใหญ่นะครับ พี่กลางครับพี่กลาง เท่าแก่อีกคนหนึ่ง แล้วก็ทางเสียวิเชียรครับ คุมงานเองเลย2 คน ส่วนตัวผมครับก็เข้ามาห้อยโหนติดตามอย่างนี้นะฮะ หลายๆโปรเจกต์หลายๆงานเลยครับเรา เข้ามาติดตามผลงานกันเขาเรียกว่าเป็นเนื้อในเดียวกัน จนบางคนแซวบอกว่า คิดว่าผมนี่ทำงานอยู่ที่ทีมของวิเชียรพืชผลนะครับต้องบอกว่าถ้าไม่มีวิเชียรพืชผลนะครับก็คงไม่มีทินทมบัณฑิตนะฮะเพราะว่าช่องเรานี่โด่งดังมาจาก วิเชียรพืชผลนะครับสร้างหลายๆปรากฏการณ์หลายๆช็อตมาให้กับทาง FC รับชมกัน ถูกอกถูกใจครับประทับใจกันเอาครับต้องอยู่ให้เป็นกำลังใจกันละครับมาลุยงานที่ประโคนชัยใกล้ๆบ้านผมนะครับห่างจากตัวบ้านเราก็มาราวๆ20 กิโลครับท่านผู้ชม กำลังใจครับ <laughs> สู้กันไป คลิปนี้เข้ามาดูการทำงานแบบกลางคืนนี่แหละครับไม่มีอะไรมากมายสาระสำคัญใจความนอกจากพามาดูแสงไฟจากตัวแคทเทอร์พิลล่านะครับ เอา ผมจะให้คลิปเล่าเรื่องแล้วกันท่านผู้ชม เริ่มแบกกันแล้วนะครับ12 ตัก เป็นอย่างน้อยฮะฝาท้ายระเบิดกันหลายคัน ที่จริงไม่ได้ส่งผลดีนะครับถอดฝาท้ายแบบนี้เพราะว่ากระบะมันจะบานออกไปเรื่อยนะครับ ถ้าใส่ได้คือต้องใส่นะฮะ เพราะว่าแบกน้ำหนักกันค่อนข้างเยอะครับ แหมสวยงามอีกมุมนึงครับอีกมุมนึง อีกไม่กี่อึดใจก็คงจะเลิกงานกันแล้วครับประมาณสักทุ่มครึ่งหรือว่าทุ่ม 15นี่ก็น่าจะพักผ่อนกันแล้วครับเหนื่อยกันทั้งวัน อีกตัวหนึ่งยังไม่เปิดไฟนะผู้ชมในซีกด้านนู้นครับมืดตื้อเลย ก็ก้าวเข้าสู่ 50,000 คิวนะครับ อีกไม่กี่อึดใจฮะก็ชนแล้วครับ 50,000 คิว อีกประมาณสักช่วง2 รถ2ตัวรถของแมคโครนะฮะ หลังชนกันเลย กับอีกซีกด้านหนึ่งนะครับ โกเบก็ยังอยู่นะครับท่านผู้ชมวันนี้ฮะเร่งงานให้เสร็จเหมือนกัน เร่งงานให้เสร็จเพื่อที่จะย้ายนะครับย้ายไปรับงานใหม่ งานตอนนี้มีเยอะแยะเลย ครับผม
นี่รถเขามาเอาละ มันเพื่อกันจอดมันหรอวะ
เอา พวกมีรถมาเหรอลุงมันเนี่ย ที่แลนมาอย่างเมื่อกี้
ไม่เขาช่อง เขาก็
อ๋อเขาให้หุ้นหมดเลย
เขาก็จะโชด
เอาไม่ครับ
จะได้ไปเติมน้ำมัน
เอามาเร็ว เอาท่านผู้ชมครับผมพา ขึ้นมาอยู่กับลุงยมนะฮะในห้องโดยสารกลางคืนเลย อาจารย์ยมครับต้องเรียกว่าอาจารย์ยม ขับรถมาตั้งแต่จำความได้มือซ้ายถือ control มือขวากำ control ออกมาจากท้องแม่ <laughs> แม่นมาลุง <laughs> ลุงยมชอบใจครับ บอกว่าเป็นมาตั้งแต่เริ่มงานเลยครับท่านผู้ชม ของอย่างนี้ฮะมันต้องฝึกกัน ถ้าใจรักมันก็ฝึกไม่นานแหละครับ พรสวรรค์หรือจะมาสู้พรแสวงครับ ขับเซียนถึงระดับอาจารย์นี่ค่าแรงก็อยู่ราว 20,000 อัพนะฮะ 20,000 30,000 40,000 เดือนนี้รับไปกี่หมื่นครับลุง
ผม
จำไม่ได้เพราะว่าให้เมียไปหมดเลย
เมียเป็นผู้เบิกจ่าย
<laughs>
เป็นข้าราชบังหลวงแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่ผิดหรอกลูกพี่ลงรับ ไปอีกหรือเปล่าเสน่ห์ ทุกวันนี้ทำได้แต่งาน
นี่ ทำได้แต่งาน งานตัวเองทำไม่ได้
คนเจ็บอยู่ที่อื่น
อ๋อ
เลิกแล้วเหรอ ถอนสมอแล้วมั้ง ไหนรถป๋าใหญ่วิ่งมาว่าบเลย เดี๋ยวชั่วจะลงข้างล่างแล้วมั้ง เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันก่อนผม สต็อปแล้ว ทุ่มหนึ่งแล้ว
8,763 ชั่วโมงครับผู้ชม รถคันนี้อายุอานาม ตีไป3 ปีแล้วกัน เกือบ3 ปีนี่แหละฮะ
สี่
นอนดึกเหมือนคนนะครับรถคันนี้ นอนดึกตื่นเช้า ไปเดี๋ยวลุงบอกว่าจะไปเติมน้ำมันครับเดี๋ยวเรา เดินกันไป แหมว่าจะพาท่านผู้ชมนะครับมารับชมการขุด บนห้องเก๋ง แต่ว่าคลิปนี้ครับ กัปตันสั่งถอนสมอแล้วครับ ยกพลขึ้นบก กองทัพต้องเดินในท้องฮะท้องรู้สึกว่าหิว
ได้เวลาแล้ว
ได้เวลาแล้ว จังสี่ต้องถอนมาลุง
ต้องถอน
ถอน
ก็สั้นเลือดก็ฉีด
อ๋อ เอารถผมเนี่ยจะไปใส่รถผมด้วย ตักดินใส่รถผมตักบุ้งจีนนะจะไปปลูกต้นไม้
มันดินจะสวยหรือรถจะสวย ว่าไงดัดบอย เสร็จงานนี้ต้องได้ทำบูธบุ้งกีใหม่หมดแล้ว ไม่ไหวเลยเสียงหล่อเหลือเกินพุงเพลงพุงเพลง
อ่ะ โอเคครับลุงครับไปแล้วครับลาแล้วครับผม
โอเคกินข้าววะ
ครับสวัสดีครับมองไม่เห็นลุงเลยมืดตื้อ
กินข้าวด้วยกันก่อน
เวลาไปกินด้วยกันครับผม อ่ะป๋ามาแล้วครับเสีย วันนี้ จบภารกิจ ไว้ด้วยดีนะครับ ขอบพระคุณมากฮะสำหรับการติดตามแล้วก็รับชม ลาเลยนะครับผมสวัสดีครับ